Saramonic BlinkMe ไมโครโฟน wireless ที่จะมาเปลี่ยนการทำคอนเทนต์ของเราให้แตกต่างกว่าที่เคย ควบคุมการทำงานเพียงปลายนิ้ว ด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส Touchscreen ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว บ่งบอกตัวตนให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ด้วย Custom Wallpaper เปลี่ยนรูปหน้าจอได้ไม่ซ้ำใคร เก็บทุกคำพูดโดย Auto Record บันทึกเสียงตั้งแต่เริ่มเปิดเครื่องไม่พลาดทุกข้อความสำคัญ Magnetic Installation ติดตั้งได้ทุกจุด ทุกชุด ทุกสไตล์ โดยแถบแม่เหล็กแรงสูง พร้อมใช้งานทุกเมื่อ โดย All-in-One Charging Case ตัวรับสัญญาณที่เป็นแท่นชาร์จได้ในตัว ล้ำไปอีกขั้นด้วยแอปพลิเคชันที่ปรับตั้งค่าต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนได้ตามต้องการ Saramonic BlinkMe ไมโครโฟน wireless ที่จะมาเติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์การทำงานของคุณให้เต็มไปด้วยคุณภาพ